สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินปาเต้กับยายติ๋วจ้าปาเต้เวียงจันทร์นะคะพ่อน้องพาวไปส่งของค่ะ เห็นไหมไส้เยอะเลยจ้า นี่ก็มีไส้มีอะไรเครื่องปรุงมาให้จ้ะ นะคะก็บ่รู้ว่าเท่าใดได้อจ้ะ <laughs> พ่อน้องพาวซื้อมาฝาก แล้วก็นี่กินช่วงบ่ายๆเนาะ เออกาแฟเย็นจ้า เออ นะคะ กาแฟเย็นเขาทะลุจ้า นะคะ มาค่ะมา กาแฟเย็น ชุมพร เขาทะลุจ้า นี่ยายติ๋วก็จะใส่เครื่องยายติ๋วล้างมือแล้วนะคะเออ นี่คือมะละกอนะคะ จะเป็นมะละกอเชื่อมหรือเปล่าดองหรือเปล่าก็บ่รู้นะคะเออ ไอ้แครอทก็มีนะคะ แต่ว่ายายติ๋วไม่เอาค่ะ ยายติ๋วเอาไว้ให้พ่อน้องพาแล้วก็มีแตงดองค่ะ นี่นะคะ แตงดองก็ แตงนี่แตงล้านเด้อค่ะ ดองว่ามันแตงกวานะคะ ยัดลงไปเลยนะคะ แม่ติ๋วจะพามากินครบเซตของเขานะคะอุ้ยอันนี้เออหล่นก็ทิ้งตรงนี้แหละอืม นี่ค่ะ แม่ติ๋วก็ใส่แล้วนะคะ แม่ติ๋วเป็นคนกินเผ็ดเด้อค่ะเด้อน้องพาไม่กินกับยายใช่ไหม ไม่กินกับยายใช่ไหม ยายใส่พริกแล้วนะ ค่ะ <laughs> น้องพาไม่กินกับยายจ้ะ แต่ว่าตอนกินอาจจะได้ได้เฮ็ดว่ายายติ๋วจะเฮ็ดตอน นี่ อันนี้เป็นเหมือนกับพริกน้ำส้มนะคะอ่า นี่เดี๋ยวยายจะแตะดู ใช่ค่ะพริกน้ำส้ม นี่ จะมีพริกน้ำส้ม แต่แต่ซอสที่เขาใช้ของไทยนะคะ โรซา ซอสพริกโรซา แม่ติ๋วชอบกินกับใส่ซอสพริกเด้อ เออแต่มายองเนสนี่จะใส่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ถ้าบ่พ่อยายบ้านยายติ๋วซอสพริกโรซ่าเยอะจ้ะมาจากเซเว่นนะคะ อ่า เอ๊บนี่ ใส่ตรงนี้แหละ เห็นไหมคะ น่าจะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เออ เดี๋ยวยายติ๋วขอขอสักรูปหน่อยนะคะ เออ ตอนที่ปรุงแล้ว แป๊บนะคะ ขอเวลาจะขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง อันนี้เห็นยี่ห้อไม่เอากลับลงนี้ จ้ะโอเค จ้ะ ท่านกินนี่เฮาสิกัดกินจังซี่มันก็สิโพดเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วก็จะขอบีกินเด้อค่ะ อืม จะขอจะขอหั่นกินจ้ะ อืมเพราะว่ายายติ๋ว <laughs> อ่ากินคำใหญ่บ่ได้จ้ะ อืมปากมันบ่หลมนี่ยายติ๋วจะขอหั่นจังซี่นะคะ นี่ค่ะ อึ๊บ อ่ะเฮียกับเฮียนี่นี่ อืม นี่นะคะ ยายติ๋วจะกินแล้วนะคะ <laughs> อืม ใจทักเลย หมูบองหมูหยองหมูบดเห็นไหมหมูบด มายองเนสแต่มันเหมือนทูน่านะ นี่ซอสมะเขือเทศ แซ่บจ้ะ แต่ยายติ๋วก็ กินอยู่เรื่อย แต่ก่อน หลานสะใภ้เป็นคนฝั่งนั้นเนาะ เพิ่นข้ามไปเพิ่นจะบอกเลยว่ามี มีร้านแซ่บร้านบ่แซ่บจ้ะลางร้านก็มีแต่ผักเยอะๆ กับหมูยอ เจ้านี้อร่อยค่ะ แต่ว่าเจ้านี้มันอาจจะแพง ก็อันนั้นเนาะค่ะเนาะ ซื้อต้องรู้ร้านด้วยนะคะ แซ่บ ต้องกินมุ่มม่ามด้วยจ้ะ <laughs> มันก็แซ่บ เพราะว่ากัดคำหน่อยมันบ่ได้จ้ะ อืม แตงดองก็แซ่บ มีทั้งกุนเชียงด้วยจ้ะ บ้านยายติ๋วเอิ้นข้าวจี่ฝรั่ง ถ้ามาใส่เครื่องเราจะเอิ้นปาเต๊ะคือกัน อืม ใส่หัวขาหมู กุนเชียง ขาหมู ขาหมูยัดไส้อ่ะ ยายจะมุมคำนี้คำใหญ่ๆตาเหลือกๆให้พี่น้อง <laughs> แล้วยายจะขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อ มึงเด้อค่ะ <laughs> แซ่บ มาใส่เพื่อนพี่น้อง สารพัดยัดลงนี่ มันบ่แซ่บมันสิไปแซ่ <laughs> ที่เป็นเส้นๆในหมูหยองนะคะ นี่ กินกับกาแฟอิ่มต่างเขาจ้ะ ยายก็มากินให้เมืองตอนนึงละยายติ๋วจะกินต่อเบิดนี่แหละค่ะ ครึ่งก้อน เออ ยายติ๋วจะขอจบคลิปนะคะเนาะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย